เร็วเร็วเร็ว นี่นี่มานี่ โอ้นกกินครับ
อืมนกพิราบก็มีนะครับ ธรรมชาติอากาศดีมากๆเห็นละ
มานี่เร็วเร็ว
ถ่ายไกลมองไม่เห็นเลยนี่
โอ้ปลาไหลอยู่ตัว มานี่มานี่ปลาเข็ง จับเองจับเองจับเองเร็วปลาขี้เดือดนี่นี่อะไรนี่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  ปลาเข็งก็มี มานี่นี่ ปลาขี้เดือดปลาเข็ง จับลงไปจับลงไปจับอย่ายืนมึงลงไปเออ นั่น <laughs> เสร็จเออนั่น โอ้จับเป็นเว้ย อ่ะ จับ ย่านขี้ตัวมวยหามเลยนั่นนั่นนั่นเอาเอา <laughs> เอาลองมึง นี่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 
เนื้อคำบรรยาย ครับให้ภาพบรรยาย
เอา เอา จับปล่อยลง บ่เอาไว้ย่านขี้ตม เพื่อขาบไปแล้ว น่ะ โอ้ยมันเก่งมันเก่งเว้ย เฮ็ดจังได๋เนาะ ต้องเอาตัวที่